GPX.
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับร้าน 81 Auto พิษณุโลกนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับรถรุ่น ROCK เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากทางค่าย GPX Thailand ของเรานั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูกันครับว่าเจ้า ROCK คันนี้นะครับมันเจ๋งอย่างไรนะครับด้วยรูปทรงสไตล์ของตัวรถนะครับก็จะเป็น รถแบบรถ moped หรือว่ารถครอบครัวนั่นเองนะครับก็แต่แฝงด้วยความหน้าตานะครับที่มีเส้นสายเฉียบคมนะครับสีสันสะดุดตาและก็ไอเทมที่ให้มากับตัวรถนะครับก็สมกับคนรุ่นใหม่นะครับจึงเป็นที่มาของคอนเซปต์ของรุ่นนี้ว่า GPX ROCK ลองแล้วจะหลง ROCK นั่นเองครับและสำหรับเจ้า ROCK นะครับทาง GPX ได้แบ่งออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับก็คือเป็น ROCK Elegance นะครับแล้วก็มี ROCK Racing และ ROCK Sport นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละรุ่นนะครับก็จะแตกต่างกันด้วยในส่วนของตัวราคารถและสีของตัวรถนะครับแล้วก็วัสดุที่ติดมากับตัวรถนะครับเป็นบางจุดนะครับแต่ยังคงในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาของตัวรถนะครับและตัวเครื่องยนต์แบบเดียวกันอยู่นะครับ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมขนาดเครื่องยนต์ นะครับอยู่ที่ 110 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 1 สูบแบบ Single Overhead Camshaft นั่นเองนะครับ ระบบจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับ GPX FI ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเจ้า ROCK คันนี้นะครับสามารถให้กำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 8.3 แรงม้านะครับที่ 8,500 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 8.3 นิวตันเมตรนะครับที่ 5,500 รอบต่อนาทีนั่นเอง ครับระบบเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์แบบ 4 สปีดนะครับแล้วก็ สตาร์ทได้ทั้งเท้าและสตาร์ทมือนั่นเองนะครับก็ตัวนี้สะดวกสบายนะครับในเรื่องของ การสตาร์ทนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าแบตหมดแล้วจะสตาร์ทไม่ได้นะครับก็ยังมีตัวสตาร์ทเท้ามาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟ นะครับระบบไฟตัวนี้เป็นไฟ LED ส่องสว่างนะครับก็เป็นไฟหน้าตัวนี้จะมีไฟ เป็นไฟ daylight นะครับคั่นกลางนะครับตัวด้านนี้นะครับแล้วก็มีเป็นโลโก้ GPX นะครับอยู่ตรงกลางนะครับก็ จะเป็นคั่นกลางระหว่างไฟสูงและไฟต่ำนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้เลย นะครับทั้งสองข้างเข้ากับตัวรถนะครับและยังมีในส่วนของตัวโลโก้ นะครับโลโก้ตัวรูปเพชรตัวนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์โลโก้เป็นแบบล็อกตัวเพชรนั่นเองนะครับก็สื่อถึงดีไซน์นะครับในเส้นสายที่เฉียบคมและแข็งแกร่งดังเพชรเจียระไนนั่นเองนะครับแล้วก็เสริมฟังก์ชันด้วย ในส่วนของตัวตะแกรงด้านหน้า นะครับ สำหรับการยึดเกาะตะกร้าหน้านะครับเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็สามารถใช้งานอเนกประสงค์นะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันนั่นเอง ในส่วนของตัวโช้คหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คหน้าแบบ telescopic นะครับ มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบดิสเบรกเดี่ยวนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเบรกหน้า ก็ให้ความมั่นใจในเรื่องของการเบรกนะครับที่ดีและล้อหน้าเป็นแบบล้อแม็กนั่นเอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวล้อแม็กนะครับจะมาใน 2 รุ่นนะครับ เป็นของ ROCK Elegance และ ROCK Racing นั่นเองนะครับ ก็ให้ทั้งความเบาและความแข็งแรงนะครับ สวยงาม ส่วนตัว ROCK Sport นั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแบบซี่ลวดมาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวท่อไอเสียนะครับ ก็จะเป็นท่อไอเสียดีไซน์เข้ากับตัวรถแถมให้เสียงที่เร้าใจในการขับขี่นะครับ ก็ให้ความสนุกมากขึ้นนะครับ เพลิดเพลินกับการขับขี่นั่นเองครับ ส่วนด้านโช้คหลังนะครับ โช้คหลังตัวนี้ให้เป็นโช้คหลังแบบสปริงคู่มานะครับ ซึ่งตัวโช้คหลังนั้นก็จะแตกต่างกันทั้ง 3 รุ่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะครับ ว่าแต่ละตัวแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ครับแล้วก็สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับที่เรารีวิวเป็น ROCK Elegance นะครับ ซึ่งจะเป็น โช้คแบบมี sub tank แต่งมาให้นะครับ แต่ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นเพียง sub tank หลอก เอาความสวยงามเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเบรกหลัง นะครับ เบรกหลัง 3 รุ่นนี้จะให้เบรกหลังแบบดรัมเบรกมา ครับแล้วก็จะขับเคลื่อนนะครับในส่วนของตัวโซ่นะครับ เป็นโซ่ของ DID นะครับขนาดเบอร์ 428 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโซ่แบบมี O-ring นะครับ ก็ใช้งานได้มากกว่านานกว่าโซ่แบบธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้าย LED มองเห็นชัดเจนนะครับ เวลาขับขี่เวลากลางคืนและก็เวลาเบรกนะครับ ก็ตัวนี้มองเห็นง่าย ๆนะครับ ปลอดภัยกับระยะนะครับของคนขี่มาด้านหลังนะครับ แล้วก็ GPX ROCK ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับมือจับท้ายนะครับ ดีไซน์เข้ากับตัว body ของตัวรถนะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจนะครับกับผู้ซ้อนนะครับ ตัวนี้ว่าไม่ตกนะครับ แล้วก็มีตัวกั้นไม่ให้ไหลลงไปนะครับ สามารถรัดสิ่งของก็ได้ หรือก็เป็นพวกกระเป๋าเป้นะครับสำหรับถ้าจะเอาไว้ขี่เดินทางขี่ไปเที่ยวก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ใต้เบาะเปิดมานะครับ ก็จะมีเป็นประแจคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะครับ แต่ว่าก็เก็บเอกสารได้เล็กน้อยนะครับ ติดกับของตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีตัวถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถังน้ำมันอันนี้ก็สามารถจุน้ำมันนะครับ ได้อยู่ที่ 4 ลิตรนั่นเอง นะครับ ถังน้ำมันจุอยู่ที่ 4 ลิตรนะครับ แล้วก็แถมตัวนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ด้วยอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 55.6 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับและอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับในเรื่องของตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ของเจ้า ROCK นั้นนะครับจะเป็นเรือนไมล์แบบ Full Digital LED Meter นะครับก็เป็นครั้งแรกของการนำเทคโนโลยีนะครับตัวนี้นะครับมาไว้กับรถครอบครัว แถมเพิ่มความพิเศษกับการปรับตั้งค่าหน้าจอนะครับด้วยระบบ soft touch นั่นเองนะครับก็เป็นอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับก็เพียงแค่สัมผัสหรือแตะเบาๆนะครับที่ข้อความตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้หน้าจอก็สามารถตั้งค่าเรือนไมล์ได้แล้วก็สามารถตั้งนาฬิกาหรือเซตทริปเดินทางต่างๆได้นะครับในตัวเรือนไมล์แล้วก็แสดงข้อมูลของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงระยะทางรวมนะครับแล้วก็ระยะทางในแต่ละทริปนะครับไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับและอีก สิ่งหนึ่งนะครับที่รถครอบครัวหรือรถโมเปดนั้นไม่เคยมีนะครับก็ในเรื่องของการแสดงรอบเครื่องยนต์นั่นเอง นะครับและให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับด้วย สวิตช์กุญแจนิรภัยนะครับตัวนี้จะเป็น กุญแจหน้าตาแบบนี้มานะครับแล้วก็จะมีตัวม่านปิดตัวนี้นะครับสำหรับไว้กันขโมยนะครับกันกุญแจผีนั่นเอง ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในเรื่องของตัวราคารถนะครับของเจ้า ROCK นะครับก็ตัวนี้แบ่งออกมาด้วยกันทั้งหมด3รุ่นนะครับแล้วก็จะมีด้วยกันอีก7สีนะครับก็คือจะมีในส่วนของตัว ROCK Elegance นะครับตัวแรกก่อนนะครับมีราคานะครับตัวนี้แนะนำขายอยู่ที่ 37,900 บาทนั่นเองนะครับซึ่งสีตัวนี้ก็จะมีสีดำนะครับและก็สีแดงนั่นเอง ครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว ROCK Racing นะครับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 37,900 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีสีส้มนะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำด้านนั่นเอง นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายจะเป็น ROCK Sport นะครับตัวนี้จะมีราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 35,900 บาทซึ่งตัวนี้จะมีสีก็คือสีน้ำเงินสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับครับแล้วก็หากใครสนใจนะครับหรือต้องการเป็นเจ้าของของเจ้า ROCK คันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริง ได้ที่ร้านเราเลยนะครับหรือหากไม่สะดวกเดินทางมาหรือมาไม่ถูกนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook 81 Auto ของเราได้เลยนะครับหรือจะเป็น LINE และเบอร์โทรฝ่ายขายของทางร้านตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ